สำหรับงานวันนี้เป็นไงบ้างคะมาร่วมงาน
ครับผมก็ได้มาร่วมงานของ Galderma นะครับก็คือจัดบูธสวยมากพอเราได้มีโอกาสเดินชมห้องต่างๆแล้วคือตอนแรกอะไม่คิดว่ามันจะมีห้องแบบว่าแบบนี้ด้วยในในในแบบพาร์คพารากอนแต่ว่าพอเดินอ้าวเขาแบบเซตไว้สวยมากเลยครับถ่ายรูป
เช็คอินครบทุกจุดแล้ว
น่าน่าจะเกือบครบแล้วมั้งครับน่า
เหลือนิดเดียวครับ
น่าจะเหลืออีกนิดนึงครับใช่
คุณล่ะคะคุณต้าห์อู๋
ก็คือรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า Galderma คือจัดงานแบบนี้ทำให้ผมเชื่อว่าลูกค้าหลายๆท่านนะเชื่อใจได้เลยว่า Galderma เนี่ยไว้วางใจอย่างที่เราเห็นเลยว่าเขาก็มีประสบการณ์การทำแบบนี้มาค่อนข้างนานแล้ว
ใช
แล้วรู้เลยว่า
่
เขายังนำสิ่งดีๆมาให้พวกเรานะครับชาวประชาชนได้เจอกัน
ใช่ ใช่
ผมถ้ามีโอกาสผมต้องไปทำบ้างแล้ว
ใช่
อ่าเดี๋ยวลองดูแต่ไว้ใจ Galderma
ใช่ครับผม
สำหรับเขาเป็นที่หนึ่งในใจพวกคุณยังไงบ้าง Galderma เนี่ย
นี่เขา อี เอส ที มาตั้งหนึ่งเก้าแปดหนึ่ง
โอ้
โหก่อนผมเกิด
เรายังไม่เกิดเลยลูก
ผมยังไม่เกิดพี่อู๋ก็ยังไม่เกิด
เออ
อยู่ก็ยังไม่เกิดใครหลายๆคนที่นี่ก็ยังไม่เกิด
ใช
แต่ตอ่นนี้ทุกคนเกิดแล้วและความสวยก็มาถึงที่แล้วครับ
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นแล้ว
โดย Galderma
โดย Galderma ใช่
แล้ววันนี้มีกิจกรรมอะไรกับแฟนๆไหมคะวันนี้แม่
ครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มานั่งฟังพี่โบกี้ร้องเพลง แล้วก็ได้ได้เจอหน้าแฟนคลับนะครับเพราะว่าก็หลายวันอยู่ที่แบบว่าไม่ได้เจอหน้าแฟนคลับเลย
อืม
แฟนคลับก็มารอกันตั้งแต่เช้าเลยอย่างเงี้ยก็ดีใจครับวันนี้ที่ได้มาเจอแฟนคลับที่นี่ครับ
ก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรมากมายครับก็จริงๆแค่แค่จริงๆแค่เราเขาเราพาพวกเขามาเนี่ยวันนี้ผมว่าเขาได้เจออะไรดีๆแล้วนอกจากพวกเราสองคนเนี่ยผมว่าเป็น
ใช่ใช่ใช่ ใช่
experience ที่ดีที่จะทำให้พวกเราเนี่ยดูดียิ่งขึ้นอ่า
ใช่ ต้องได้เจอ Galderma นี่แหละ
อ่ะงั้นฝากงานวันนี้หน่อยค่ะ
ครับเพราะก็ยังไงก็ฝากงานของ Galderma ด้วยนะครับก็ถือเขาจัดงานได้แบบสวยแล้วก็ตั้งใจคือคือเดินข้างหน้ารู้เลยว่าเขาตั้งใจทำมากๆก็ยังไงก็ฝาก Galderma ด้วยใครที่แบบว่าอยากแบบเออมีเรื่องความงามเรื่องอะไรเนี่ยลองดูครับลอง
เดินผ่านไปผ่านมามาถ่ายรูปกันได้
ใช่มาถ่ายรูปกันได้
นะครับก็มีบูธสวยๆเต็มเลยพวกเราถ่ายเดี๋ยวเอาไว้ลงอวดให้ดู
ใช่
โอเคถ้างั้นมาในส่วนของเรื่องของเราสองคนซะหน่อยวาเลนไทน์ปีนี้มันยังไงคะมันหวานกัน อะไรเบอร์นั้นเอ่ย
หวานเหรอครับ
ฮะ
ธรรมดามากเลยนะครับ
เอ้ย
นี่เขาเนี่ย เขาเป็นหนุ่มนักรักอยู่แล้วคนนี้
ผมรักสิ่งรอบๆอยู่แล้วเออ
เออ คือเราวันนั้นเป็นวันที่ผมโอ้โหเพิ่งบินมาจากเกาหลีพอดีแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันสิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์
อืม
มันแบบว่าเป็นวันที่เอาจริงๆนะมันเป็นวันที่มีความหมายเหมือนกันเพราะว่าเราก็แบบ เราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะรู้สึกว่ามันเป็นวันที่จริงๆมันก็บอกรักกันได้ทุกวันจริงๆวัน
จริงก็มีกันอยู่สองคนไม่บอกรักคนนี้จะไปบอกรักใคร
มัน เออ ใช่
ใช่ไหม
นั่นแหละ ครับ
อืม
เขินไม่เอาไม่พูดละ
เขาเก่งมากนะอันนี้ผมขอยอมรับอย่างหนึ่งว่า
อ่าอ่า
ไม่ให้ไปรับ
อืม
แล้วเขาก็บอกว่า แล้วผมมาสงสัยอย่างหนึ่งว่าผมมาดูดูตลอดว่าจะถึงเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่ แล้วพอเขามาปุ๊บเขามาพร้อมกับดอกไม้
อืม
เราก็เลยงงว่าเอาเวลาไหนไปซื้อ
อืม
เออแล้วเขามีการเขียนว่าแบบ you complete me ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออเพราะตอนแรกไม่ได้คาดหวังเลยว่าเขาจะได้เตรียมอะไรให้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแค่แบบว่า
เออ
ไม่ได้คิดอะไรมากแค่แบบ อาหารอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอยากให้กลับมาแล้วแบบเพราะว่าอีกวันนึงเขาต้องทำงานเช้าด้วยก็อยากให้เขาแบบว่ามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เขาแบบอย่างน้อยแบบ welcome home อะไรอย่างเงี้ยกลับมาแบบ ได้รับบรรยากาศดีๆเนาะ
อืม
อากาศดีๆบรรยากาศดีๆ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มีคนแซวมีคนแซววันนั้นด้วยว่าแบบหลังจากวันนั้นอ่ะคือผมหายไปเลยจริงๆผมไม่ได้หายไปไหนคือผมทำงานแบบผมไม่ได้จับโทรศัพท์เลยก็เลยแบบว่าโอเคไม่ได้หายไปไหนนะครับผมยังอยู่ตรง่นี้
ใช สาววัยสาววัยไอ้นี่ก่อน
เออ
รวบก่อนเศร้าแล้ว
เออ
ผมเองก็ทำงานเหมือนกัน
อย่าง ปกติวาเลนไทน์มันต้องล็อกวันให้กันและกันเลยไหมแบบเป็นแบบเหมือนเป็นธรรมเนียมประจำทุกปีเลยไหมของ
จริงๆอยากล็อกวันให้งานครับ
ครับใช่
เออ
แต่นี่ครับให้เขาไปได้เฉิดฉายเขาเฉิดฉายมาก แล้วคือผมรู้สึกว่าเขาทำได้ดีมาก
อ่
อืม
เอ
าทวิส
อ
อืม
หนาวไหมก็อดดู
ฮะ
First Snow อยู่ดีแต่เขาไปดูสิ้นความสิ้นสุดของหิมะ
อดดูใช่ คือเอาจริงนะคือผมไปถึงอะ คือกองทัพพีคบอกกับผมว่าพี่มาช้าไปเพราะวันที่พีคพีคไปก่อนหน้าวันผมวันหนึ่งแล้วก็พีคบอกว่าหิมะเต็มเต็มเต็มพื้นเลยผมไปคือเหลือแต่แบบ
เป็นไงเดินยากไหม
ฮะ
ใช้ชีวิตยากไหมมันลื่นปุ๊ดลื่นปุ๊ดเลยวะ
พื้นลื่นมากคือคือ มันหนาวอะมันลบลบประมาณลบแปดลบสิบอะแต่ก็ก็ได้ครับชอบชอบบรรยากาศแล้วกลับมาไทยคือสามสิบแปด
เออเป็นไงปรับตัวไหมมีแบบว่าอะไรร่างกายปรับตัวทันปะ
โอ้โหปรับโอ้โหแทบ มึนครับนิดนึงมีแบบโอ้ยจะเพลียแดดเพราะว่าทำงานแบบ feel แบบเราตากแดดนานด้วยก็เลยแบบโห ปรับตัวยังไม่ทันเท่าไหร่ครับ
คนอยู่เมืองไทยก็เหงานิดนึงเนาะอากาศก็ร้อนอีก
ย้ายของวุ่นวายมากเพราะว่าผมอ่าทำบ้านด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบช่วงนี้เลยแบบย้ายคงย้ายของทำออฟฟิศให้หม่าม้าด้วย
อ่า อืม
คือที่หายไปเพราะว่ายุ่งเรื่องพวกนี้อยู่อะไรมันมีเรื่องของสัญญามีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับต้องคอยทำ
อืม
อืม
ใช่
ช่วงนี้แบบชีวิตเป็นยังไงบ้างดีกว่าเพราะว่าอาจจะทำงานกันแบบแทบทุกวันเลยเหมือนกัน
โหชีวิตช่วงนี้แหละครับแทบไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่
เออ
ก็จะเป็น feel แบบว่าเรา ตื่นมาทำงานแล้วก็ไปแล้วก็ทำแล้วก็กลับมานอนแบบชีวิตมีประมาณนี้ครับช่วงนี้
อืม
แต่ผมว่างานของผมว่างานคือชีวิตเลยนะ
อืมอืม
ใช่
มันรู้สึกว่าพอไม่ได้ทำงานแล้วแอบรู้สึกว่าชีวิตแบบ อ่า
อ่าเข้าใจ
เออเลยรู้สึกว่าช่วงนี้แบบ นี่แหละ อยากทำแบบนี้แหละไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอยากจะแบบว่า
อืม
มันอยากจะตื่นขึ้นมาแล้ววันนี้ได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าวันที่มันว่างๆมันลอสอะเก็บไว้ตอนเกษียณแล้วกัน
อ่า
เออเก็บไว้ตอนเกษียณแล้วกัน
ก็ ก็จริง เพราะแบบวันไหนที่รู้สึกแบบวันที่มันว่างอ่ะมันจะรู้สึกแปลกๆแล้วมัน
อ่า
ใช่
ต้องหาอะไรแบบสรรหาสิ่งอะไรมาทำแบบให้มันรู้สึกมันไม่ว่างอ่ะ
อืม
ใช
พอมันว่างแล้ว
่
มันเหมือนแบบทำอะไรวะ
ใช่แต่ว่าจริงๆช่วงนี้ก็แอบแอบกระซิบว่าแบบเขาก็ทำงานเพลงอ่าแล้วก็เตรียมตัวเรื่องด้านการแสดงเราเองก็ทำงานเพลงด้วย
อืม ใช่ทั้งคู่ทั้งคู่
เตรียมพบประสบเจอได้เลย
ประสบเจอ
ปีนี้
แต่ตอนนี้แบบงานที่มีเป็นงานคู่กันซะส่วนมากใช่ไหมคะเป็นไงบ้างมีอะไรยังไงบ้างเอ่ยอัปเดตนิด
ครับ
อัปเดตเหรอครับจริงๆที่นี่ที่แรกแล้วกันเราผมว่าผมพูดได้แล้ว
อ่ะ
ปลายเดือนนี้ครับ
ครับ
ปลายเดือนนี้เจอกัน
อุ้ยเขาว่าเจอกันนี่มันแบบ
เจอกันเจอยังไงครับเจอยังไง
มี surprise ให้ทุกคนดูครับ
อ่
เออ
เป็นสิ่งที่ผมตั้งใจทำมากๆแล้วก็เก็บเงียบงันมานาน
า
อืม
จริงๆมันคันปากมาก
อืม
มันอยากพูดมานานแล้ว
เออ
แต่มันไม่ได้จริงๆจริง
ขอคำนึงอ่ะขอขอขอคำหนึ่งขอคำหนึ่งอ่ะ
ๆไม่ได้เดี๋ยวมันจะไอ้นั่นนะครับแต่ว่าเอาจริงๆปลายเดือนนี้ผมมอบความสุขให้ทุกคนได้ดูแน่นอน
อ่า
เป็นสิ่งที่โอเคมันเป็นเราอยากทำมามากๆแล้วแล้วก็ โอ้เราได้มีโอกาสร่วมงานกับคนที่แบบว่า ผมอยากทำงานด้วยมานานแล้วด้วย
เออ
หลุดมาหน่อยหนึ่งนะอ่ะ
อ่า
หลุดมาหน่อย
อ่ะต้องรอดู
ต้าห์อู๋รู้ไหมต้าห์อู๋รู้ไหม
ต้องรอดู
ผมรู้ทุกอย่างทุกกระบวนการ
เอ
ผมว่าเขาคงตื่นเต้นมาก
อ
พี่อู๋แสดงสีหน้าได้ไหมว่าถ้าทุกคนรู้จะเป็นยังไง
เออเออ เออ
ไม่ได้
บอกได้แค่นี้
ไม่ได้แค่นี้
บอกได้แค่นี้แต่ว่าที่จะมาถึงเร็วๆนะครับผมก็ Flex Fan Day นะครับงานคู่เป็นงานคู่พวกเราก็จะเป็น
ครับ
Fan Day ที่เราจะไปเป็นคอนเสิร์ตนะครับที่จะมีกับพี่ๆน้องๆวงการ T-Pop นะครับอ่าก็จะมีหลายๆวงเลยแล้วก็รอดูว่าจะมีโชว์อะไรที่พิเศษพิเศษหรือเปล่า
ใช่ อืม
อ่าแล้วก็ถัดไปอีกนิดนึงนะครับผมก็จะมีโอลิมป๊อป
โอลิมป๊อปนี่เขาเริ่มขิงกันแล้ว
โอลิมป๊อป
โอ้ยคุณทีมสีสีส้มเนี่ย
เออ
มาถึงก็แบบว่าแบบเก่งเลยแบบปากดีมาก
ทำไมครับ อ้าว
สีน้ำเงินยอมไหม
อุ๊ยทำไมพูดจาแบบนี้ล่ะครับ
คือแบบว่าปากดีมากแบบดีแล้ว
ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ผมเปิดแล้วเปิดตรงนี้เลย
ปากดียังไงอะยังไม่ได้พูดอะไรเลยไม่ได้ขิงอะไรเลยนะ
ฮะ ฮะ
ยังไม่ได้ขิงอะไรสักอย่างเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่
ผมดีใจแล้วที่ทีมผมมีอย่างน้อย
อุ๊ยเสียใจมากอะสีน้ำเงินเขาเป็นอย่างนี้กันเหรอครับเนี่ย
โอ้ไม่เป็นไร
คุณนนท์เออฝากพี่นนทนนท์ train ลูกตัวเองด้วยนะนิดหนึ่งนะครับ
ผมดีใจที่มีมีพี่ภูมิอยู่ครับ
ภูมิอะไรภูมิอ๋อภูมิภูมินั่นเหรอคอยตัดต่อเหรียญทองให้เราอะนะ
เอ่อ
โอเคได้
ช่วงนี้ก็คือขิงกันไปมาอย่างนี้เลย
ไม่ไม่นะครับเพราะว่ารู้อาจจะเดาได้อยู่แล้วเป็นเกมที่เดาจริงๆไม่ต้องแข่งก็ได้
เออ
โอ้โห
ใช่ผมแอบรู้สึกว่าเสียดายงบ
อืม
คือให้พวกเราสีส้มทั้งหมดนะครับไปยืนบนแท่นเลยก็ได้
อ้าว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 
แต่หลายคนแซวว่าสีส้มจะล้ม
พูดอย่างนี้นะ เอาแล้วนะทีมสีน้ำเงิน
ส้มจะล้มมวยหรือเปล่า
สีส้มจะล้มล้มทำไมครับ
เออ
ไม่ล้มให้อยู่แล้ว
เออ
เราถนัดใช้สมองหรือใช้กำลัง
ถ้าจะแพ้ก็แพ้ด้วยสีส้ม ผมไม่แพ้แล้วกัน แต่เอาแต่เอาจริงๆผมว่ามันเป็นมันเป็นเสน่ห์แล้วกันผมว่าครั้งนี้มันมันความน่าสนใจอยู่ที่แบบว่าพี่ๆน้องๆวงการ T-Pop เนาะก็คือแบบว่ามารวมตัวกันมาเจอกันเนี้ยแต่ว่ามันคึกคืนนะมันแบบว่ามันได้เกิดการแบบ
อืมใช่
connection กันจริงๆซึ่งเป็นสิ่งที่สามปีที่แล้วอ่ะแอบคิดอยู่เหมือนกันว่า แค่จะรวมกันเจอกันยังยากเลยอะไรเงี้ย
อืม
collab stage แต่ว่าเดี๋ยวนี้แบบทุกคนคือแบบ collaborate กันจนกระทั่งมาเป็นงานเนี้ยแหละรู้สึกดีใจมากๆที่มันเกิดขึ้น ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผม
ใช่
Olymp ครับที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้
ใช่
แต่ที่เร็วกว่านั้น
ที่เร็วกว่านั้น
สงกรานต์ฮะ
เออใช่สงกรานต์ของเรา
สงกรานต์เจอพวกเราเรียบร้อยเราจะไปเต้นทุกๆเวที
ไป ใช่
ทุกเวทีเลยเหรอคุณเหมาทุกเวทีเลยเหรอ
อุ้ย
ไปถึงหลายอยู่ฮะ
หลายอยู่หลายอยู่
ใช่พอๆกับตรุษจีนเลยครับ
เฮ้ย
แต่ว่าเราจะเตรียมโชว์ให้ทุกคนได้ฉ่ำใจแน่นอน
แน่นอน
อ่า
สงกรานต์มันต้องโยกโยกเอวโยกเอว มันต้องโจะโจะโจะหน่อยแล้ว
ใช่ใช่เดี๋ยวออฟโรดเขาเต็มที่แล้วเดี๋ยวดูแน่นอน
เอ อ เดี๋ยวรอดู ขอบคุณครับ
แล้วหลังจากนี้จะเจอพวกคุณทุกเทศกาล
ใช่
เออเลิศนะ